สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับวันนี้จะพามาดูการขึ้นทรงตรงท้ายทอยนะครับ หัวนี้นะครับตีนผมลูกค้าจะไม่เท่ากันนะครับผมก็จะใช้วิธีไถขึ้นไปเลยนะครับใช้เบอร์0เนี่ยนะฮะไถแล้วก็สะบัดนะครับไถแล้วก็สะบัดกะระยะเอานะครับว่าเราจะเอาความสูงประมาณไหนนะครับเราเอาแถวแรกเป็น guideline แล้วก็ไล่เป็นแถวๆมานะครับความสูงมันก็จะดูเท่ากันนะครับ หลังใบหูลูกค้านะครับตะแคงให้กินแค่ครึ่งใบนะฮะมันก็จะดูเป็นทรงนะครับทำให้เราเก็บงานได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใช้หวีเล็กในการมาไล่เก็บขอบผมนะครับให้มันเชื่อมกันนะครับมันก็จะดูขาวนวลกลืนนะครับตรงที่เราใช้เบอร์0ไล่นะครับมันก็จะดูขาวส่วนขอบผมด้านบนนะครับเราก็จะใช้หวีไล่ขึ้นไปนะครับให้มันดูนวลดูกลมกลืนนะครับมันก็จะดูขาวนวลกลืนขอบผมด้านบนเราก็ใช้หวีใหญ่หวีเล็กเก็บให้มันดูนวลดูกลืนที่สุดนะครับก่อนที่เราจะจบงาน นะครับง่ายๆนะครับอยากจะฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ การใช้หวีนะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะทำให้เราใช้หวีได้คล่องนะครับ การพลิกหวีการวางหวีก็จะทำให้เราทำงานได้คล่องขึ้นนะครับยังไงก็อยากให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมพยายามฝึกบ่อยๆจนเกิดความชำนาญนะครับเราสามารถที่จะสปีดทำความเร็วได้จะทำช้าๆก็ได้ทำไวก็ได้นะครับถ้าเราเกิดความชำนาญขึ้นมาเราสามารถทำได้เร็วนะครับอันนี้ก็ ฝากน้องๆด้วยก็แล้วกันนะครับนะถ้าเราทำช้าๆตรงไหนที่เราต้องการเก็บนะครับทำช้าๆก็ได้นะครับให้มันดูนวลดูเนียนนะครับค่อยๆไล่เก็บนะครับ ใช้ปลายหวีนะครับตรงที่เราต้องการให้มันสั้นใช้ปลายหวีกดแล้วก็ ใช้โมเมนตเลียนนะฮะในการไล่เก็บเป็นแถวๆนะครับพลิกหวีไปพลิกหวีมานะครับให้มันดู ตักแล้วมันกินผมนะครับเสร็จแล้วผมก็จะมาใช้หวีใหญ่เนี่ยฮะไล่เก็บขอบผมด้านบนที่มันยังดูเป็นขอบเป็นคลื่นอยู่ดูไม่นวลนะครับ สำหรับการใช้หวีใหญ่ก็ง่ายๆนะครับเราแค่ใช้หวียกขึ้นลอยๆแล้วก็เล็มปลายผมนะครับทำเป็นแถวๆเราเริ่มจากจุดไหนเราก็ไล่วนไปนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าตรงไหนมันยังเป็นคลื่นอยู่มันยังเป็นขอบอยู่นะครับเราก็ไล่เก็บให้มันดูนวลดูเนียนที่สุดนะครับ นะฮะไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปตัดสั้นนะครับสำหรับการเก็บงานเราแค่ต้องการเก็บให้มันดูนวลดูกลมกลืนเฉยๆนะครับเราไม่ต้องการที่จะให้มันสั้นจนเกินไปนะครับงานก็จะออกมาดูท้ายทอยก็จะดู slope ขึ้นดูนวลดูกลมกลืนขึ้นแค่นั้นเองนะครับเราสามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับทุกๆทรงได้นะครับสำหรับการทำงานแบบนี้นะครับก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมไว้เป็นแนวทางด้วยก็แล้วกัน แค่เราไล่เก็บแค่นี้นะครับด้านหลังท้ายทอยนะครับก็จะดู slope ดูสวยขึ้นดูนวลขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จเห็นไหมครับมันก็จะดูไม่เป็นขอบไม่เป็นคลื่นมันก็จะดูนวลดูเนียนนะครับก่อนที่จะจบงานนะครับผมก็จะใช้หวีเล็กหรือว่าแบตเตอรี่ตัวเล็กในการมาไล่เก็บงานให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับขอบผมเราก็กันให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงนะครับ ตรงไหนที่มันยัง ดูยาวอยู่หรือว่าดูไม่เนียนเท่าไหร่ดูไม่เชื่อมกันเท่าไหร่นะครับใช้หวีเล็กนะครับตัดขึ้นกดหวีด้วยแล้วก็ง้างออกมาใช้มุมแบตเตอรี่ในการไล่เก็บนะฮะทำเป็นแถวๆไปนะครับค่อยๆเดินหวีไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะดูเนียนดูนวลดูสวยดูกระชับดูกลมกลืนนะครับลองทำดูนะครับ แล้วลูกค้าจะประทับใจแล้วกลับมาเป็นลูกค้าประจำเราแน่นะครับขอให้เรามีความปราณีตทำงานด้วยความปราณีตนะครับงานออกมาดีนะครับยังไงก็มีลูกค้าประจำนะครับ เห็นไหมครับตีนผมมันก็จะดูขาวแล้วมันก็จะไล่ขึ้นไปเป็นขาวนวลกลืนขอบผมด้านบนเราทำให้มันดูกลมกลืนคือไม่ให้มันเป็นขอบเป็นคลื่นแค่นั้นเองนะครับมันก็จะดูเนียนตานะครับสำหรับงานหวีนะครับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมควรที่จะฝึกเยอะๆนะครับเพราะว่าการใช้หวีมันสามารถทำได้กับทุกๆทรงนะครับเก็บงานได้ ขึ้นทรงได้เก็บงานได้เก็บรายละเอียดได้นะครับเพราะหวีเล็กหวีใหญ่นะครับเราต้องเข้าใจว่าหวีเล็กหวีใหญ่ใช้ตรงไหนนะครับเหมาะสำหรับงานยังไงนะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับถ้าเราต้องการเก็บให้ มันสั้นให้มันดูเนียนดูนวลก็ใช้ปลายหวีเล็กกดแล้วก็ไล่เก็บถ้าเราต้องการเก็บขอบผมด้านบนนะครับเราก็ใช้หวีใหญ่เพื่อป้องกันการตกหวีป้องกันการผิดพลาดได้นะครับแต่ถ้าเรามีความชำนาญเราใช้หวีเดียวก็ได้บางคนก็อาจจะเก่งนะครับอาจจะใช้หวีเล็กทีเดียวก็จบงานเลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของช่างแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราเก็บงานแค่นี้นะครับมันก็จะดูเนียนดูนวลดูสวยขึ้นทันทีนะครับเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับสำหรับงานหวีนะครับก็ดูแล้วก็นำเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นะครับหลังจากที่เราเก็บงานขอบผมด้านล่างหรือว่าไล่ ขอบผมให้มันดูนวลดูกลืนกันแล้วนะครับด้านบนนะครับขอบผมด้านบนถ้ามันยัง ดูไม่เนียนเท่าไหร่เราก็ใช้หวีใหญ่มาเก็บมาแต่งมา เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอีกนิดนึงก็ได้นะครับจริงๆเราจะจบงานเลยก็ได้แต่ถ้าเรามีความปราณีตทำงานด้วยความปราณีตเราก็ควรที่จะเก็บงานให้ลูกค้านิดนึงนะครับให้มันดูสวยดูเนียนที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับนะฮะหลังจากที่ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ดูสวยดูเนียนดูนวลนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ